คลิปนี้ส่งงานลูกค้านะครับผม ATV Ranger คันนี้เป็นตัว สองร้อย นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ทำอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหลังกันเลย ด้านหลังลูกค้าให้ติดไฟท้ายเพิ่มนะครับ ติดไฟท้ายเพิ่ม ไฟเลี้ยวเพิ่มนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ติดตั้งหัวบอล ตั้งโซ่ ล้างคาบู ถ่ายของเหลวทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ผ่าเครื่องชุดใหญ่นะครับ ผ่าทั้งหมด เพื่อเปลี่ยนประเก็นนะครับ ทั้งตัว เพราะว่าเนื่องจากน้ำมันเครื่องหยดซึม นะฮะ อันนี้ก็เราผ่าเปลี่ยนไม่มีหยดไม่มีซึม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ติดตั้งวินหน้า นี่นะครับ ติดตั้งวินหน้า อะไรอีก เอ่อ ระบบไฟ โอ้หลายทำทำเยอะมากครับคันนี้นะครับ เก็บทุกจุดนะครับผม ก็สมบูรณ์ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ มีเสียงสตาร์ทค่อนข้างดังและน่ากลัวเวลาที่สตาร์ทนะครับ ดัง แขกแขกแขกเลยครับ เหมือนเฟืองรูดนะฮะ ก็ทำการแกะหรือดูก็ปรากฏว่า อ่า one way start นะฮะ มีกะมีรอยร้าว แล้วก็บิ่นบางส่วนนะครับ ก็ทำการเปลี่ยน ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงสตาร์ทกันเลยนะครับ ว่านิ่มนวลขนาดไหน เห็นไหมฮะ ลูกสูบคันนี้มีการทำมานะครับ ลูกเลยแน่น สังเกตว่ากำทีแรกปุ๊บหาย ปล่อยนะ ไม่ต้องตกใจปล่อย อย่าแช่ ปล่อยปุ๊บกดทีทีสองติดเลยไหมฮะ เสียงเป็นไงฮะ นิ่ม เสียงนิ่งนะฮะ นี่รถเก่านะครับ เอามาสวิต ไม่ได้ทำเครื่องนะครับ เปลี่ยนแค่ one way start แล้วก็ ผ่าเปลี่ยนชุดประเก็น เปลี่ยนประเก็น เพื่อไม่ให้น้ำมันรั่วซึม ถ้าน้ำมันรั่วซึมมีผลอะไรบ้าง ก็แน่ๆเลยนะครับ พอน้ำมันรั่วซึมไปเรื่อย เราลืมเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ยพะโล้เลยครับ นะฮะ ลูกสูบติดอะไรพังปัญหาตามมาเลยต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนไฟท้ายกัน ไฟท้ายเนี่ยลูกค้าให้ติดเราติดตั้งเพิ่มนะฮะกลัวว่าจะสว่างไม่สว่างไม่พอนี่นะครับ ซ้ายขวาเห็นไหมฮะ เอาแบบสะใจไปเลย มีไฟเบรกด้วยนะครับ เดี๋ยวกำเบรกให้ดูครับ มันจะยากนิดนึงนะคุณคนเดียว อ่านี่กำเบรก นะฮะกำเบรก แล้วก็มีไฟถอยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมใส่เกียร์ถอยให้ดู นะ เกียร์ถอยนะครับ เห็นไหมฮะนี่ไฟเกียร์ถอยครับสีขาวติดสองดวงคู่ ของเดิม standard ไม่มีนะครับ เราติดตั้งให้เราเดินระบบไฟให้ เครื่องยนต์เป็นไงฮะ โอ้โหเสียงนิ่มมากครับเดินเบานิ่มมากๆ อันนี้ย้ำนะครับลูกค้านำมา service เต็มระบบทั้งคันนะครับ ก็ อะไรไม่ดีเราก็แจ้งไปเปลี่ยนไม่เปลี่ยนขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับหรือว่าเราซ่อมปรับปรุงอันไหนซ่อมได้เราก็ซ่อมนะครับอันไหนที่ควรเปลี่ยนเราก็แจ้งตามความจริงนะครับว่าควรเปลี่ยนนะครับเพื่อ จะได้ไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับในการใช้งานคันนี้ลูกค้าจะไปใช้งานเขาบอกว่าหนักนะครับเอาไปใช้งานในสวนในฟาร์มเอาไปลากพ่วงขนหญ้าขนอะไรเงี้ยให้วัวให้ควายนะฮะ ก็เลยทำการสวิตใหญ่ลูกค้าซื้อมือสองมานะครับเราส่งมาให้ผมทำในทันทีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาทำการขับขี่กัน คันนี้ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยมี oil ครับ oil คืออะไร oil cooler นี่นะฮะระบายความร้อนด้วยน้ำมันเครื่อง ตัวนี้เห็นไหมฮะนี่ลากลงมาเข้าเครื่องนะครับ ก็คือหมุนเวียนน้ำมันเครื่องมีแต่แต่งด้วยเป็นไงฮะ ไม่ธรรมดาสปอตไลท์ เดี๋ยวเปิดไฟสูงให้ดู โอ้โหไฟสูงนี่เป็นสีเหลืองนะฮะ สวยสวยครับ ไฟต่ำตัวนี้จะติดนะฮะ เห็นไหมฮะนี่ ทำให้ขับขี่ได้อ่า สมสมรรถนะอ่าวิสัยเออพูดไม่ถูก ชัดเจนนะครับมองง่ายโอเคเดี๋ยวมา test กัน ขับมือเดียวนะครับ โอเคปลดเบรกมือเรียบร้อย นี่ฮะติดหมดทุกจุดนะครับ ไมล์หนึ่งพันกว่าเองโอเคเดี๋ยวไป test กัน โอเคผมใส่เกียร์ถอยอยู่ขออภัยครับ แหม เกือบเกือบลงคลองลงบ่อแล้ว โอเคใส่เกียร์หนึ่งแล้ว โอเคไม่ใช่ใส่เกียร์หนึ่งใส่ใส่เกียร์เดินหน้าครับเป็นเกียร์ออโต้ขออภัยครับโอเค เป็นไงฮะเสียงนุ่มนวล ขับเบาๆนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวขอกระแทกคันเร่งนิดนึงนะครับ โอเคบิดไปเกือบเจ็ดสิบนะครับ ผมกดคันเร่งไปเกือบเจ็ดสิบนะก็ยังนิ่งๆนะครับมือเดียวสบายๆครับ บอกเลยว่ายี่ห้อโคนิกนี่ศูนย์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงนะ ดีเยี่ยม เพราะว่าพัฒนาโดยคนไทยเขาเรียกว่าแบรนด์คนไทยนะครับ ไอ้แบรนด์คนไทยทำไมถึงเรียกแบรนด์ว่าแบรนด์คนไทยแบรนด์คนไทยก็คือ รถผลิตนะฮะพูดกันตรงๆนะครับรถผลิตที่ประเทศจีนนะครับทุกแบรนด์ผลิตที่ประเทศจีนทั้งหมดนะครับยกเว้นยามาฮ่าฮอนด้าอะไรพวกเนี้ยซึ่งเป็นรถนอกญี่ปุ่นอะไรนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้นะครับพัฒนาโดยคนไทยคือคนไทยเนี่ยได้ข้ามไป โรงงานผลิตเลยนะครับแล้วก็ทำการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่ว่ามันแล้วมันมีปัญหาเคยเอาเข้ามาแล้วทด test มันไม่ผ่านอะไรเงี้ยคือเราปรับเปลี่ยนพัฒนาจน รถมันออกมาสมบูรณ์ที่สุดนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับรถยี่ห้อโคนิกเนี่ยจะอยู่ในสนาม สนามเช่านะครับ ตามจังหวัดต่างๆ นะครับแทบแทบจะทุกสนามเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเราอะไหล่บริการหลังการขายเนี่ยเรามีแน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ service ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านเนาะตัวแทนจำหน่ายแต่ผมเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะครับซื้อทางร้านไม่ว่าซื้อหรือไม่ซื้อนะครับซื้อไปแล้วซื้อจากร้านอื่นไปแล้วไม่มีบริการหลังการขายมาที่ร้านผมได้ครับมีบริการซ่อม service นะหลังการขายครับผมสบายใจหายห่วงหรือมีรถที่จะจะขายนะครับจอดไว้ไม่ค่อยได้ใช้ใช้น้อยอ่าฉันไม่ใช้ละฉันจะขายอ่าส่งมาให้เราตีราคาได้นะครับหรือว่า จะให้เราไปซ่อมตามสนามสนามอ่าที่ต่างๆนะครับ service ก็ยินดีพร้อมให้บริการนะผม โอเค รับซ่อมรับ service ATV UTV นะครับ หรือว่าอื่นๆจักรยานยนต์เราก็ซ่อมนะครับ แต่เราเน้นที่ ATV UTV เป็นหลักนะ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่จะนำรถมา service หรือซ่อมทางร้านเราบริการ ทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทำสีโครงใหม่ขึ้นใหม่ทั้งคันเรียกว่า restore หรือประกอบทำใหม่ทุกชิ้นเปลี่ยนอะไรใหม่อะไรที่ไม่ดีเราเปลี่ยนครับหรือว่าจะซ่อมเฉพาะจุดก็แล้วแต่ลูกค้านะครับอยากให้เราทำนะครับเรายินดีให้บริการไม่ว่าจะเป็น ATV UTV หรือจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็ท่านใดที่มีรถจอดไม่ได้ใช้ เรายินดีรับซื้อนะครับให้ราคาตามสภาพรถนะครับ ติดต่อมาได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับผม อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ